Ryan Holiday เนี่ยเป็นนักเขียนก็เหมือน แนวเขาเขียนได้หลายแนวนะเขียนแนวพัฒนาตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็เขียนในเชิงของธุรกิจก็ได้นะครับมาคุยกันว่าเขามีประโยคเด็ดๆอะไรจากหนังสือเล่มต่างๆเขามา ให้เราเอาเก็บมาคิดแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้อ่ะไปครับอันแรกเลยเขาบอกว่า where the head goes the body follow พูดง่ายคือ เราคิดอะไรชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้น
อืม
หัวเราอ่ะมันจดจ่ออะไรไปทางไหนเนี่ยชีวิตเราร่างกายเรามันจะทำไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็ตาม
อืม
และ Holiday บอกว่าให้มองมีมุมมองที่ถูกต้องกับเรื่องนั้นๆเสมอ เพราะถ้าเรามีมุมมองที่ผิด ชีวิตเราก็จะเดินไปผิดทางข้อ2 Ryan บอกว่า it's okay to be discouraged it's not okay to quit ก็แปลง่ายๆก็คือ
อืม ท้อได้อย่าถอย
ล้มเหลวได้แต่
อืม
ไม่ล้มเลิกโอเคนะที่เราจะทำอะไรพลาดแล้วก็สูญเสียกำลังใจไปบ้างแต่ไม่โอเคนะถ้าเราจะเลิก นะครับคือถ้าเรามองว่าชีวิตมันยากเนี่ยมันก็
อืม
อย่างที่คุณธรรมบอกเลยถ้าเราคิดชีวิตมันยากนะชีวิตมันจะยากต่อมาครับ <clears throat> No one is asking you to look at the world through rose color glass เพราะอันเนี้ยผมชอบมากก็คือ ไม่มีเราอย่ามองโลกในสายตาที่เรารู้สึกเราอยากให้มันเป็น หรือคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ให้มองโลกตามความเป็นจริง
อืม อืม อืม
เช่นมันก็มีคนที่อาจจะไม่ถูกใจเราบ้างเราไม่ถูกใจบ้างอะไรพวกนี้ครับคือถ้าเรามองโลกตามความเป็นจริงปุ๊บเนี่ยเราจะมีความสุขแล้วก็ลดความคาดหวังที่สร้างกับตัวเอง พอเราลดแรงกดดันลดความคาดหวังปุ๊บเนี่ยต่อมาครับอีกข้อหนึ่งบอกว่า if you want momentum you will have to create it yourself ก็คือถ้าเราอยากได้พลังใจหรือแรงขับเคลื่อนให้กับชีวิตนะ ไม่ต้องขอจากใคร
อืม อืม
ทำมันด้วยตัวเองให้กำลังใจตัวเองให้เป็นถ้าเราให้กำลังใจตัวเองเป็นขับเคลื่อนตัวเองเป็นนะ
อืม
แม้ว่าเจอปัญหาอะไร หรือเราล้มไปกี่ครั้งเราจะลุกขึ้นมาได้
เขาบอกไงพี่ปิ๊กคือเขาบอกว่า ต่อให้คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณก็ยังต้องลุกขึ้นมาเดินออกจากบ้านเพื่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
อืม อืม
พระเจ้านะฮะหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะช่วยคนที่มีความพยายามก่อนส่วนตัวผมเวลาบรรยายนะผมอันนึงที่ผมจะไม่ลืมพูดเสมอคือคุณต้องเชื่อให้ได้ก่อนว่าสองมือสองเท้าของคุณนั่นแหละเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่ใช่อย่างอื่น
ต่อมาครับ ต่อมาก็คือ the path of least resistance is a terrible teacher ก็คือ ไอ้ข้อนี้ดีเลยนะครับก็คือ อย่ากลัวความยากลำบากในชีวิตนะครับอย่า
อืม
ทำในเรื่องที่เรียกว่าอย่าเลือกทำแต่เรื่องง่าย
อืม
ถ้าเราเลือกทำแต่เรื่องง่ายเราจะเติบโตได้อย่างไรนะครับก็คือคนที่ทำแต่เรื่องง่ายคือคนที่ไม่อดทนอ่ะ ไม่เจองานยากกันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเลยว่า
อืม อืม
คนที่เลือกเส้นทางของการเอาแต่งานง่าย นั่นคือการนะเขาบอกมันคือ terrible teacher มันคือครูที่แย่ที่สุดแล้วเพราะครูที่แย่คือให้แต่โจทย์ง่ายๆกับเด็กต่อมาครับ
อืม
ต่อมาคือ don't waste a second looking back at your expectation ก็คืออดีตที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจมาก
อืม
คือให้เก็บเป็นบทเรียน learn from it and ก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละแต่ให้มองไปข้างหน้านะครับแล้วก็
อืม
ค่อยๆขยับไปหาสิ่งที่เราต้องการเพราะว่า สิ่งที่จะกำหนดชีวิตของเราคืออนาคต แล้วก็แผนงานที่เราจะทำไม่ใช่อดีต
อืม อืม
นะครับ
อืม
ต่อมา no thank you I can't afford the panic อันเนี้ยผมอ่านผมก็แปลอยู่นานมากนะความหมายของมันก็คือ
อืม
เฮ้ยเวลามีใครเอาเรื่องร้ายๆมาให้หรือว่าอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่ชอบอ่ะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องไปรับ อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
รบกวนจิตใจเราเราก็แบบไม่ต้องไปยุ่งมากไม่ต้องอะไรมาก
ความ panic เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยคิด solution ไม่ออกนะพี่ปิ๊ก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความสงบนุ่มลึกภายในเนี่ยเราไม่ร้องแร่แหกกระเชิงไปตามสถานการณ์ที่มาบีบบังคับเราเนี่ย
จิตแตก
มนุษย์เราเดี๋ยวมันคิดออกนะแล้วบางทีมันคิดออกตอนอาบน้ำตอนเข้าห้องน้ำตอนนั่งคุยกับเพื่อนตอนขับรถนะบางที panic อะนั่งคิดโอ๊ยมันต้องได้ต้องคิดยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งหมกมุ่นยิ่งเครียดหนักนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่าเวลาใครเจอปัญหาอะไรเนี่ยแน่นอนมันยากเนาะที่จะไม่คิดนะครับแต่ว่าถ้าคุณพยายามนิ่งกับมันนะฮะ เดี๋ยว solution มันจะค่อยๆมานั่นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเริ่มมาช่วยคุณ นะฮะให้สติปัญญา
เนี่ยแหละครับนี่คือ quote จาก Ryan Holiday ที่เอามาฝากกันก็เอาไปใช้นะครับเอาไปใช้เพื่อ ชีวิตที่ดีกว่าของเราอย่าลืมนะครับว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับอนาคตที่เราตั้งใจจะไปนะครับไม่ใช่อดีตครับ